สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็กดกระดิ่ง กดติดตาม กด love กด love เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของแหวนด้วยนะคะ ที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปดีๆนะคะ ก่อนที่จะดูคลิป กดติดตาม กดกระดิ่ง กด love เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแหวนด้วยนะคะ
เพื่อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปของน้องแวนด้วยนะจ๊ะ มาเบิ่งกันจ้า มันบ่แม่นอ้อยแล้วจ้ะ มันเป็นหญ้าแห้วหมู พุ่นน่ะจ้ะหัว ต้นมัน ต้นลำต้นมันจะเป็นจั่งซี้ รากมันตรงนี้ก็จะป่งมา ซุมนี้ก็ป่งไปเรื่อยเรื่อย ป่งรากใหม่ เราต้องเอาออก ถ้าเราบ่เอาออก มันก็สิป่งไปเรื่อยเรื่อย เป็นรากใหญ่ไปเรื่อยเรื่อย เราต้องเอาออก หญ้าอันนี้มันบ่คือหญ้าแนวอื่นค่ะ บ่ต้องเอาออก เอาคนนี่ล่ะค่ะ กับเอาคนนี่ล่ะเสีย เพราะว่าหญ้าอันนี้มัน ถึงเราฉีดยาฆ่าหญ้าไป มันก็บ่ตาย มันก็สิเหลือแต่หัว เราก็ต้องได้เฮ็ดแบบนี้ มันก็สิแพร่แบบนี้ไปเรื่อยเรื่อย หัว หัวมันก็จะแตก เบิ่ง เบิ่งแบบนี้คิดว่ามันต้นอ้อยเด้อค่ะ ที่จริงแล้วบ่แม่นต้นอ้อยมันเป็นหญ้า เราเสียแบบนี้ ถึงมันสิเกิด ถึง ถึงเราเสียไปแล้วมันจะเกิดบ่หลาย เราก็ได้มาเล็ม ได้มาเล็ม ก็ดีกว่าบ่เสียเด้อจ้ะ หญ้านี่ก็แพร่หลายถ้าบ่รกค่ะ แต่สิรกสิเสียง่ายกว่าหญ้าแพรก โอ้ สิเสียยากกว่าหญ้าแห้วหมู หญ้านี่สิตายไว มันบ่มีหัว มันแค่เป็นราก รากแผ่ไปเรื่อยเรื่อย แต่หญ้าแห้วหมูสิแผ่ไปเรื่อยเรื่อย สิหัวใหญ่ขึ้นหัวใหญ่ขึ้น แล้วจนคิดว่าจนทุกคนคิดว่า ซุมเกษตรกรคิดว่า เป็นอ้อย เปรียบเทียบเป็นอ้อยได้เลย ถ้ามันใหญ่คักคัก เกษตรกรแบบเกษตรกรใดที่ เกษตรกรคนใดที่ว่าฆ่าหญ้า อ่า อั่น หญ้าแห้วหมู เฮ็ดแบบใดจั่งสิตาย ก็คือแบบแบบนี้เด้อค่ะ เอาเสียม เอาเสียมขุดออกเลย แล้วก็ตากแห้งแล้วก็ไปเผาเด้อค่ะ จั่งสิ มันจั่งสิ จั่งสิตายไว แล้วอ้อยที่เสียไปแล้ว กว่า มันก็ดีกว่า ดีกว่าแบบว่า จ้า อ่า แวนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ้า ถ้าเบิ่งคลิปใหม่ใหม่ คลิปเรื่องราวดีดีของแวนนะจ้า